สวัสดีนักศึกษาทุกคนค่ะ วันนี้เราจะเข้าสู่บทที่ 2 เรื่อง ความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับสารเคมี ซึ่งเนื้อหานี้สำคัญมาก เพราะสารเคมีเกี่ยวข้องกับการทำงานในห้องปฏิบัติการ และสิ่งแวดล้อมโดยตรง เราจะเรียนรู้ตั้งแต่ชนิดของสารเคมี เกรดของสาร การจัดการความปลอดภัย ไปจนถึงสัญลักษณ์เตือนต่างๆ ค่ะ ถัดไปในสไลด์นี้ เราจะพูดถึงหัวข้อหลัก 4 ส่วน ได้แก่ ประเภทของสารเคมีที่ใช้ในห้องปฏิบัติการ เกรดของสารเคมี สารมาตรฐาน และตัวอย่างน้ำกลั่นที่ใช้ในห้องแลบ ทั้งหมดนี้เป็นพื้นฐานสำคัญก่อนลงมือทดลองจริงค่ะ ถัดไปเริ่มกันที่ประเภทของสารเคมีค่ะ โดยที่สารเคมีที่เราใช้ในห้องแลบจะมีสถานะที่แตกต่างกัน ซึ่งแต่ละแบบก็มีลักษณะการจัดเก็บและความอันตรายไม่เหมือนกัน เราจะมาดูกันทีละสถานะค่ะ ถัดไป สารเคมีมีอยู่ทั้งหมด 3 สถานะ ดังตาราง ได้แก่ 1. สถานะของแข็งหรือ solid มีลักษณะเป็นผง เม็ด เกล็ด หรือผลึก มักเป็นอันตรายเมื่อสัมผัสผิวหนัง ตา หรือหายใจเข้าไป 2. สถานะของเหลวหรือ liquid เป็นของเหลวหรือก๊าซเหลว อาจกระเด็นใส่ผิวหนังหรือตาได้ และ 3. สถานะก๊าซ มักเป็นไอระเหยหรือควัน อันตรายเมื่อสูดดม ดังนั้นเราต้องรู้ลักษณะของสารก่อนใช้งานเสมอนะคะ ถัดไป ต่อไปเราจะพูดถึงขวดบรรจุสารเคมี ซึ่งมีทั้งขวดแก้วและขวดพลาสติก การเลือกใช้ขึ้นอยู่กับสมบัติของสารเคมีที่บรรจุค่ะ ถัดไป ขวดแก้ว โดยเฉพาะชนิด Amber Glass Bottle มีคุณสมบัติเด่นคือ เป็นกลางทางเคมี ทนความร้อนและความคงทนสูง ป้องกันแสงที่อาจทำให้สารเสื่อมคุณภาพ สามารถนำกลับมาใช้ได้อย่างปลอดภัย เหมาะสำหรับสารไวต่อแสง เช่น สารละลายบางชนิดค่ะ ถัดไป ขวดพลาสติกจะมีน้ำหนักเบา เคลื่อนย้ายสะดวก แต่ไม่ทนความร้อนเท่าขวดแก้ว มักใช้บรรจุสารที่ไม่มีปฏิกิริยากับพลาสติก เช่น น้ำกลั่น หรือสารละลายอ่อนๆ อย่างไรก็ตาม ต้องระวังสารตัวทำละลายอินทรีย์ ที่อาจกัดพลาสติกได้ค่ะ ถัดไปก่อนที่เราจะเริ่มทำงานในห้องปฏิบัติการ สิ่งสำคัญที่สุดคือ การแต่งกายที่ถูกต้องและปลอดภัย โดยที่การแต่งกายที่เหมาะสมจะช่วยป้องกันอันตรายจากสารเคมี ความร้อน หรืออุบัติเหตุต่างๆ อาจเกิดขึ้นได้ในระหว่างปฏิบัติการค่ะ ถัดไปนะคะ นักศึกษาควรใส่เสื้อกาวแขนยาว รองเท้าหุ้มส้น และกางเกงขายาวทุกครั้งเมื่อเข้าห้องแลบ ห้ามใส่รองเท้าแตะหรือเสื้อผ้าที่เปิดเผย เพราะอาจทำให้สารเคมีสัมผัสผิวได้โดยตรงสำหรับนักศึกษาผมยาว ควรรวบผมให้เรียบร้อย เพื่อป้องกันการพันเข้ากับเครื่องมือหรือโดนไฟค่ะ ถัดไปนะคะ นอกจากนี้ต้องสวมอุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคลหรือ PPE เช่น แว่นตานิรภัย เพื่อป้องกันการกระเด็นของสาร ถุงมือยางหรือไนไตรล์เพื่อป้องกันการสัมผัส และใส่หน้ากากกรองไอระเหยกรณีทำงานกับสารที่มีกลิ่นหรือระเหยง่าย จำไว้เสมอว่า การแต่งกายและสวมอุปกรณ์ให้ถูกต้อง คือด่านแรกของความปลอดภัยในห้องแลบค่ะ ถัดไปในห้องปฏิบัติการ เราจะพบสารเคมีหลายชนิดที่มีอันตรายแตกต่างกันไป คำว่า chemical hazard หมายถึงสารเคมีที่มีหลักฐานว่า ก่อให้เกิดผลกระทบต่อสุขภาพของมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นผลระยะสั้นหรือระยะยาวค่ะ ถัดไปตัวอย่างของสารเคมีอันตรายเช่น สารก่อมะเร็ง หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า carcinogen ทำให้เซลล์กลายพันธุ์และเกิดมะเร็งในระยะยาว สารพิษต่อระบบสืบพันธุ์ หรือ reproductive toxin ซึ่งส่งผลต่อการตั้งครรภ์หรือทารกในครรภ์ สารระคายเคืองหรือ irritant ทำให้เกิดการแสบ คัน หรืออักเสบที่ผิวหนังและเยื่อบุ สารพิษต่อระบบประสาทหรือเลือด เราจึงต้องรู้จักลักษณะอันตรายของสารแต่ละชนิด เพื่อเลือกวิธีป้องกันได้ถูกต้อง ถัดไป การแยกประเภทสารเคมี โดยสารเคมีแบ่งออกได้หลายกลุ่มตามลักษณะอันตรายเช่น สารก่อมะเร็ง สารพิษ สารไวไฟ สารกัดกร่อนเป็นต้น ต่อไปเราจะดูรายละเอียดของแต่ละประเภทกันค่ะ ถัดไปสารก่อมะเร็งคือ สารที่มีคุณสมบัติเปลี่ยนแปลงการทำงานของเซลล์ในร่างกายทำให้เกิดมะเร็งได้ในระยะยาว สารเหล่านี้อาจเข้าสู่ร่างกายทางการหายใจ การสัมผัส หรือการกลืนกิน เราควรระมัดระวังเป็นพิเศษ โดยเฉพาะเมื่อต้องทำงานกับสารที่อยู่ในบัญชีสารเสี่ยงค่ะ ถัดไป ข้อมูลเกี่ยวกับสารก่อมะเร็ง สามารถตรวจสอบจากหน่วยงานระดับสากล เช่น International Agency for Research on Cancer หรือเรียกว่า IARC ภายใต้องค์การอนามัยโลกหรือ WHO และสำหรับหน่วยงาน NIOHS ย่อมาจาก National Institute for Occupational Health and Safety ของประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งเว็บไซต์เหล่านี้จะให้ข้อมูลว่ามีหลักฐานเพียงใดที่สารหนึ่งที่ทำให้เกิดการก่อมะเร็งในมนุษย์ ดังนั้นก่อนใช้สารเคมีใด ควรตรวจสอบข้อมูลจากแหล่งอ้างอิงที่เชื่อถือได้เสมอค่ะ ถัดไป สารพิษ เช่น ถัดไป สารพิษคือ สารที่เข้าสู่ร่างกายแล้วทำลายอวัยวะหรือระบบต่างๆ เช่น ระบบประสาทหรือเลือด ซึ่งสามารถเข้าสู่ร่างกายทางการกิน การหายใจ การซึมผ่านผิวหนัง หรือการฉีดโดยตรงนะคะ โดยเราวัดความเป็นพิษของสารได้จากค่า LD50 หมายถึงขนาดที่ทำให้สัตว์ทดลองตาย 50% และ LC50 คือความเข้มข้นที่ทำให้ตายจากการหายใจ ซึ่งค่ายิ่งต่ำแสดงว่าสารนั้นยิ่งมีพิษมากค่ะ ถัดไป สารเคมีที่ไวไฟนะคะ ถัดไปสารเคมีที่ไวไฟหมายถึง สารที่มีจุดวาบไฟต่ำกว่า 93.3 องศาเซลเซียส เช่น ทินเนอร์ อะซิโตน หรือแอลกอฮอล์เป็นต้น ซึ่งการเก็บรักษาควรเก็บสารพวกนี้ในตู้เก็บสารไวไฟโดยเฉพาะ ห้ามเก็บรวมกับสารออกซิไดซ์หรือกรดค่ะ
ถัดไปประเภทของสารไวไฟได้แก่ 1. สารระเบิดได้ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า explosive 2. Pyrophorics ที่แปลว่าสารติดไฟเอง 3. สารที่ไวต่อปฏิกิริยากับน้ำ หรือกลุ่ม water reactive substances และ 4. สารที่เกิดเปอร์ออกไซด์ได้ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า peroxidizable substances ถัดไป สารเคมีที่ระเบิดได้ explosive สามารถเกิดการระเบิดเมื่อได้รับความร้อนหรือแรงกระแทก เช่น สารกลุ่มไนเตรต คลอเรต หรือผงแมกนีเซียมเป็นต้น นอกจากนั้นสารประกอบของโลหะ เช่น เมื่อผสมกับอากาศก็สามารถระเบิดได้เช่นกัน ดังนั้นควรเก็บแยกต่างหากจากแหล่งความร้อน และห้ามเขย่าหรือเคาะขวดค่ะ ถัดไปสารเคมีที่ติดไฟเองได้ Pyrophorics ข้อ 1 ตามมาตรฐานของ US OSHA หรือ United States Office of Occupation Safety and Administration ได้แก่สารเคมีที่สามารถติดไฟ ignition ได้เองที่อุณหภูมิเท่ากับ หรือต่ำกว่า 54.4 องศาเซลเซียส ข้อ 2 สารในกลุ่มนี้มักทำปฏิกิริยารุนแรงกับน้ำ หรือ water reactive และติดไฟเมื่อสัมผัสกับน้ำ หรืออากาศชื้น ปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นจะเร็วหรือช้า ขึ้นกับชนิดของสารเคมี ตัวอย่างสารเคมีประเภทนี้ได้แก่ แคลเซียม แมกนีเซียม และ 3. สารเคมีบางตัวสามารถติดไฟขึ้นเองได้ เมื่ออุณหภูมิภายนอกถึงจุดสันดาปของสารเคมีนั้น โดยไม่ต้องอาศัยอุปกรณ์อื่นช่วย สารเคมีเหล่านี้ได้แก่ โซเดียม โพแทสเซียม ฟอสฟอรัส เป็นต้น ถัดไป สารที่ไวต่อการทำปฏิกิริยากับน้ำ หรือ water reactive substances ซึ่งสารเคมีในกลุ่มนี้ เช่น สารอัลคาไลน์และสารอัลคาไลน์เอิร์ธ เช่น โพแทสเซียม แคลเซียม สารในกลุ่ม anhydrous metal halides เช่น อลูมิเนียมโบรไมด์ เจอร์เมเนียมคลอไรด์ เป็นต้น เมื่อสัมผัสน้ำจะเกิดความร้อนและปฏิกิริยาอย่างรุนแรง ดังนั้นห้ามทิ้งในอ่างล้างมือ หรือภาชนะที่มีน้ำโดยเด็ดขาดค่ะ ถัดไป สารเคมีที่เกิดเปอร์ออกไซด์ได้ Peroxidizable substances ตัวอย่างเช่น อีเทอร์ และไอโซโพรพานอล โดยจะทำปฏิกิริยาอย่างช้าๆ กับออกซิเจนในอากาศ โดยมีแสงและความร้อนเป็นตัวเร่งปฏิกิริยา เกิดเป็นสารเปอร์ออกไซด์ ซึ่งสามารถก่อให้เกิดการระเบิดรุนแรงได้ ดังนั้นควรเก็บในภาชนะปิดสนิท และหมั่นตรวจสอบวันหมดอายุเสมอค่ะ ถัดไป หมายถึงสารเคมีที่มีผลทำลาย หรือเปลี่ยนแปลงเซลล์สิ่งมีชีวิต รวมถึงสารเคมีที่สามารถกัดกร่อนโลหะอีกด้วย สารในกลุ่มนี้ก่อให้เกิดการระคายเคืองต่อระบบทางเดินหายใจ ทำลายเยื่อบุผิวหนัง และเยื่อบุตา ดังนั้นการทำงานกับสารเหล่านี้ ควรปฏิบัติงานกับสารในกลุ่มนี้ ควรทำในตู้ดูดควัน สวมถุงมือ แว่นตา และทำในตู้ดูดควันเสมอค่ะ ถัดไปตัวอย่างของสารในกลุ่มกัดกร่อน ได้แก่ กรดแก่ ด่างแก่ สารดูดน้ำ และสารออกซิไดซ์ซึ่งล้วนสามารถทำให้เกิดการระคายเคืองและทำลายเนื้อเยื่อได้ การปฏิบัติงานต้องระมัดระวัง และใช้อุปกรณ์ป้องกันให้ครบค่ะ ถัดไป 1. กรดแก่หรือกรดเข้มข้นทุกชนิด เช่น กรดซัลฟิวริก กรดไนตริก และกรดไฮโดรฟลูออริก สามารถกัดกร่อนผิวหนังและเนื้อเยื่อได้อย่างรุนแรง ทั้งนี้การเคลื่อนย้ายกรดเหล่านี้ ควรใส่ถุงมือ ผ้ายางกันเปื้อน และหน้ากากป้องกันไอระเหยทุกครั้งที่ใช้งานค่ะ ถัดไป 2. ด่างแก่ เช่น โซเดียมไฮดรอกไซด์ โพแทสเซียมไฮดรอกไซด์ และแอมโมเนีย สารเหล่านี้มีฤทธิ์ระคายเคืองต่อตาสูง ฤทธิ์กัดกร่อนสูง โดยเฉพาะต่อดวงตา ดังนั้นการเคลื่อนย้ายสารเคมีในกลุ่มนี้ ต้องใส่อุปกรณ์ป้องกันเช่นเดียวกันกับการเคลื่อนย้ายกรดแก่ เช่น หากกระเด็นใส่ผิวหรือดวงตา ต้องรีบล้างด้วยน้ำสะอาดนานอย่างน้อย 15 นาที แล้วรีบไปพบหมอนะคะ ถัดไปเป็นตารางจำแนกประเภทของสารเป็นกรดแก่หรือเบสแก่นะคะ จากตารางกรดแก่ได้แก่ กรดไฮโดรคลอริก กรดซัลฟิวริก เป็นต้น ส่วนด่างแก่ส่วนใหญ่จะมี OH เป็นส่วนประกอบ เช่น โซเดียมไฮดรอกไซด์ เบเรียมไฮดรอกไซด์ เป็นต้น ดังนั้นข้อควรจำเมื่อต้องเจือจางกรด ให้จำหลักสำคัญว่า เทกรดลงในน้ำเท่านั้น ห้ามเทน้ำลงในกรด เพราะจะทำให้เกิดความร้อนสูงและกระเด็นรุนแรง การรู้หลักพื้นฐานนี้ช่วยลดอุบัติเหตุในห้องแลบได้มากค่ะ
ถัดไป 3 สารดูดน้ำหรือ dehydrating agent เช่น กรดซัลฟิวริก โซเดียมไฮดรอกไซด์ และฟอสฟอรัสเพนตาออกไซด์ สามารถดึงน้ำออกจากเนื้อเยื่อจนเกิดการไหม้ของผิวหนังได้ โดยสารเหล่านี้หากสัมผัสผิวหนัง ก่อให้เกิดอาการไหม้ของผิวหนังได้ หากได้รับการสัมผัสต้องรีบล้างออกทันทีด้วยน้ำเป็นจำนวนมากนะคะ ถัดไป 4 สารออกซิไดซ์ เช่น ไฮโปคลอไรต์ เปอร์แมงกาเนต และเปอร์ออกไซด์ เป็นสารที่สามารถให้ออกซิเจนออกมา และช่วยให้สารอื่นติดไฟได้ง่าย ต้องเก็บแยกจากสารไวไฟและสารอินทรีย์ทุกชนิดค่ะ ถัดไปตัวอย่างสารเคมีที่ใช้ในห้องแลบสิ่งแวดล้อม มีหลายชนิด ทั้งกรด ด่าง และตัวทำละลาย ดังนั้นทุกคนต้องอ่านฉลากให้เข้าใจ และรู้ว่าสารนั้นเป็นอันตรายหรือไม่ เพื่อป้องกันอุบัติเหตุและการปนเปื้อนค่ะ ถัดไปเอกสารข้อมูลความปลอดภัยของสารเคมี หรือเรียกย่อว่า MSDS เป็นแหล่งข้อมูลสำคัญที่ระบุคุณสมบัติของสาร อันตราย การปฐมพยาบาล และวิธีการเก็บรักษา นักศึกษาควรอ่านก่อนใช้งานสารทุกครั้งค่ะ ถัดไปเอกสารข้อมูลความปลอดภัยของสารเคมีได้แก่ ชื่อสาร สูตร และแคสโน ข้อมูลเกี่ยวกับสารและบริษัทผู้ผลิตหรือจำหน่าย 2. ส่วนประกอบและข้อมูลเกี่ยวกับส่วนผสม 3. ข้อมูลระบุความเป็นอันตราย 4. มาตรการปฐมพยาบาล 5. มาตรการผจญเพลิง 6. มาตรการจัดการเมื่อมีอุบัติเหตุการหกรั่วไหล 7. ข้อปฏิบัติในการใช้และการเก็บรักษา 8. การควบคุมการสัมผัสสารหรือการป้องกันส่วนบุคคล ถัดไป 9. สมบัติทางกายภาพและทางเคมี 10. เสถียรภาพและความไวต่อการเกิดปฏิกิริยา 11. ข้อมูลทางพิษวิทยา 12. ข้อมูลทางนิเวศวิทยา
13. มาตรการการกำจัด 14. ข้อมูลการขนส่ง 15. ข้อมูลเกี่ยวกับกฎ ระเบียบและข้อกำหนดที่เกี่ยวข้อง 16. ข้อมูลอื่น ๆ ถัดไป ปัจจุบันเราสามารถค้นหา MSDS ได้จากหลายเว็บไซต์ เช่น กรมควบคุมมลพิษ กรมอนามัย หรือฐานข้อมูลการจัดการความรู้เรื่องความปลอดภัยด้านสารเคมีของจุฬาลงกรณ์ ซึ่งเป็นแหล่งข้อมูลฟรีและเชื่อถือได้ค่ะ ถัดไปตารางที่ 2 ตัวอย่างข้อมูลใน MSDS ซึ่งตารางนี้เป็นตัวอย่างข้อมูลใน MSDS เช่น ชื่อสาร หมายเลข CAS สมบัติทางกายภาพ และคำแนะนำในการป้องกัน การเข้าใจข้อมูลเหล่านี้คือทักษะสำคัญของนักวิทยาศาสตร์เป็นต้นค่ะ ถัดไปเกรดของสารเคมีสามารถแบ่งได้หลายระดับ เช่น 1. Technical Grade นิยมใช้ในงานทางอุตสาหกรรม ACS Certified Grade มีคุณภาพตามมาตรฐาน American Chemical Society สำหรับใช้ในห้องปฏิบัติการโดยทั่วไป 2. Reagent Grade มีคุณภาพสูง มีมาตรฐานเทียบเท่า ACS 3. Practical หรือ Purified Grade มีสิ่งเจือปนบ้าง มักใช้เฉพาะงานทางการศึกษา และงานทางอนินทรีย์เคมี 5. Primary Standard Grade สำหรับสารมาตรฐานคุณภาพสูงค่ะ ถัดไปตารางที่ 3 เปรียบเทียบเกรดสารเคมี เหมือนกันจากบริษัทผู้ผลิต ซึ่งในตารางนี้แสดงการเปรียบเทียบเกรดสารเคมีจากบริษัทต่างๆ แม้จะเป็นสารเดียวกัน แต่ความบริสุทธิ์อาจไม่เท่ากัน ดังนั้นควรตรวจสอบใบรับรองคุณภาพก่อนใช้งานทุกครั้งค่ะ
ถัดไป สารมาตรฐานแบ่งเป็น 2 ประเภทคือ Primary Standard ที่มีความบริสุทธิ์สูง ใช้เป็นสารอ้างอิง และ Secondary Standard ที่ต้องปรับเทียบค่าด้วยสารมาตรฐานหลักก่อนใช้งานค่ะ ถัดไป น้ำที่ใช้ในห้องปฏิบัติการควรเป็นน้ำบริสุทธิ์ เช่น deionized water หรือน้ำกลั่น เพราะน้ำประปามีไอออนปนเปื้อน ซึ่งอาจรบกวนผลการทดลองได้ค่ะ ถัดไป เครื่องหมายเตือนสารเคมีอันตราย ช่วยให้เราทราบลักษณะความเสี่ยงของสาร เช่น ระเบิด ไวไฟ เป็นพิษ หรือกัดกร่อน นักศึกษาควรจำสัญลักษณ์เหล่านี้ให้ขึ้นใจ เพื่อความปลอดภัยค่ะ ถัดไป สัญลักษณ์ วัตถุระเบิด ใช้กับสารที่อาจระเบิดได้เมื่อถูกกระแทก เสียดสี หรือได้รับความร้อน เช่น ดินปืน พลุ และดอกไม้ไฟ ต้องเก็บให้ห่างจากแหล่งความร้อนและแสงแดดค่ะ ถัดไป สัญลักษณ์ก๊าซไวไฟ หมายถึงก๊าซที่ติดไฟได้ง่าย เช่น ก๊าซหุงต้ม ไฮโดรเจน หรืออะเซทิลีน ต้องเก็บในถังที่ปลอดภัย และไม่วางใกล้ประกายไฟค่ะ ถัดไป ก๊าซไม่ไวไฟและไม่เป็นพิษ ถึงแม้ไม่ติดไฟ แต่สามารถระเบิดได้เมื่อได้รับความร้อนสูง เช่น ออกซิเจน หรือไนโตรเจนเหลว ต้องจัดเก็บในที่อากาศถ่ายเท และห่างจากแสงแดดค่ะ ถัดไป ก๊าซพิษ สังเกตที่ป้ายจะมีสัญลักษณ์เป็นรูปกะโหลกไขว้ด้วยนะคะ เช่น ก๊าซคลอรีน แอมโมเนีย หรือไฮโดรเจนคลอไรด์ เป็นก๊าซที่สูดดมแล้วเป็นอันตรายถึงชีวิต ต้องใช้งานในตู้ดูดควัน และสวมหน้ากากกรองไอพิษทุกครั้งค่ะ ถัดไป ของเหลวไวไฟ เช่น ทินเนอร์ น้ำมันเชื้อเพลิง และอะซิโตน สามารถติดไฟได้ง่ายเมื่อโดนประกายไฟ ต้องเก็บในภาชนะปิดสนิท และห่างจากเตาไฟค่ะ ถัดไป ของแข็งไวไฟ เช่น ผงกำมะถัน และฟอสฟอรัสแดง สามารถลุกติดไฟเองได้เมื่อถูกเสียดสี หรือความร้อนสูงภายใน 45 นาที เช่น ผงกำมะถัน ฟอสฟอรัสแดง เป็นต้น ดังนั้นต้องเก็บให้ห่างจากสารออกซิไดซ์และแหล่งความร้อนด้วยนะคะ ถัดไป สารเร่งการติดไฟ หรือวัตถุออกซิไดซ์ ป้ายสีเหลืองนี้เป็นสารที่ช่วยให้สารอื่นติดไฟได้ดีขึ้น ต้องเก็บห่างจากเชื้อเพลิง และสารอินทรีย์ค่ะ เช่น ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ และโพแทสเซียมคลอเรต ถัดไป ออร์แกนิกเปอร์ออกไซด์ เช่น อะซิโตนเปอร์ออกไซด์ มีความไวต่อความร้อนและการกระแทกสูง อาจเกิดการระเบิดได้ ควรเก็บในที่เย็น และหลีกเลี่ยงการโดนแสงแดดค่ะ ถัดไป วัตถุติดเชื้อ คือของเสียที่มีเชื้อโรคปนเปื้อน เช่น เข็มฉีดยาใช้แล้ว หรือของเสียจากโรงพยาบาล ต้องใส่ในภาชนะที่มีสัญลักษณ์ชีววัตถุอันตราย และส่งกำจัดตามระเบียบค่ะ ถัดไป วัตถุมีพิษ เป็นสารที่ทำให้เสียชีวิตได้จากการกินหรือสูดดม ต้องเก็บในตู้เฉพาะ และติดป้ายเตือนให้ชัดเจนค่ะ เช่น สารหนู สารไซยาไนด์ หรือสารปรอท ถัดไป วัตถุก่อให้เกิดการระคายเคือง เช่น กรดแก่และด่างแก่ ทำให้เกิดอาการแสบ คัน หรือไหม้ผิวหนัง ต้องใส่ถุงมือและแว่นตาเสมอเมื่อใช้งานค่ะ
ถัดไป เครื่องหมายเตือนสารเคมีอันตรายทั้งหมดที่เราเรียนมา ช่วยให้สามารถระบุความเสี่ยงของสารได้อย่างรวดเร็ว การรู้จักสัญลักษณ์เหล่านี้ คือพื้นฐานของการทำงานในห้องแลบค่ะ
ถัดไปความปลอดภัยในการจัดเก็บสารเคมี ควรปฏิบัติดังต่อไปนี้คือ ข้อที่ 1 แยกการเก็บสารเคมีตามประเภทอันตราย จากนั้นจึงค่อยวางเรียงตามลำดับตัวอักษร ข้อ 2 ไม่ควรใช้ตู้ดูดควันเป็นที่เก็บสารเคมี ข้อ 3 เก็บสารเคมีเข้าที่ภายหลังเสร็จสิ้นการปฏิบัติงานทุกครั้ง ข้อ 4 สารเคมีไวไฟ ควรเก็บตู้ควบคุมอุณหภูมิเพื่อป้องกันการติดไฟ ข้อ 5 ไม่ควรเก็บสารเคมีบนชั้นในระดับที่เหนือระดับสายตาขึ้นไป ข้อ 6 ไม่ควรวางขวดสารเคมีซ้อนกันในแนวตั้ง ข้อ 7 ไม่ควรเก็บสารเคมีในบริเวณทางเดิน บันได หรือวางบนพื้น และ 8 สารเคมีทุกตัวควรมีการบันทึกวันที่ได้รับเข้ามา ในห้องปฏิบัติการและวันที่เปิดใช้ ถัดไป การจำแนกของเสียในห้องปฏิบัติการ สามารถดูรายละเอียดดังสไลด์เลยนะคะ จากภาพกล่าวได้ว่าการจำแนกของเสียในห้องปฏิบัติการ สามารถกำจัดโดยการทิ้งได้เลย แต่ของเสียที่ต้องบำบัดเบื้องต้นก่อนทิ้ง หรือก่อนส่งบำบัด และสุดท้าย ของเสียที่ต้องส่งกำจัดต้องมีระบบ Waste Track อีกด้วยค่ะ ถัดไป ของเสียที่ไม่อันตรายที่สามารถปล่อยทิ้งได้เลย เช่น เกลือของโลหะที่ไม่เป็นพิษและไม่มีแอนไอออนที่เป็นพิษ หรือมีอันตรายอย่างอื่น หรือของเสียที่มีน้ำเป็นตัวทำละลาย มีสารอินทรีย์หรืออนินทรีย์ที่ไม่เป็นพิษ ละลายอยู่ไม่เกิน 5% ของแข็งที่ไม่มีสารเป็นพิษ หรือมีอันตรายอย่างอื่น เช่น เศษแก้วที่สะอาด กระดาษกรอง ตัวดูดน้ำ ถัดไปของเสียที่ต้องบำบัดเบื้องต้นก่อนทิ้ง หรือก่อนส่งบำบัด 1. สารละลายกรดและเบสทำให้เป็นกลางแล้วทิ้งลงท่อน้ำ พร้อมทั้งเปิดน้ำตามในปริมาณมากๆ 2. ตัว oxidize เช่น reduce ด้วยตัว reduce ที่เหมาะสมก่อนนำส่งเป็นของเสียและประเภทอื่น หรือทิ้งลงท่อน้ำตามความเหมาะสม 3. สารไวต่อน้ำหรืออากาศ เช่น ทำลายด้วยน้ำหรือกรดอ่อน เช่น สารละลายแอมโมเนียมคลอไรด์ พวกเมื่อไฮโดรไลซ์แล้ว ได้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นเบส เช่น โลหะไฮไดรด์หรือออร์แกโนเมทัลลิก รีเอเจนต์ และสารละลายโซเดียมไบคาร์บอเนต พวกที่เมื่อไฮโดรไลซ์แล้ว ได้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นกรด เช่น เอซิดเฮไลด์เป็นต้น ดังนั้นนำส่งเป็นของเสียประเภทอื่น หรือทิ้งลงท่อน้ำตามความเหมาะสม ถัดไปประเภทที่ 1 ของเสียพิเศษ แทนด้วยสัญลักษณ์ A หมายถึง Special Waste ประเภทที่ 2 ของเสียที่มีไซยาไนด์โดยที่สัญลักษณ์ B หมายถึง Cyanide Waste ส่วนประเภทที่ 3 ของเสียที่มี Oxidants โดย C หมายถึง Oxidizing Waste สำหรับประเภทที่ 4 ของเสียที่มีปรอท D หมายถึง Mercury Waste สำหรับประเภทที่ 5 ของเสียที่มีโครเมต โดย E คือ Chromate Waste ประเภทที่ 6 ของเสียที่มีโลหะหนัก โดย F คือ Heavy Metal Waste สำหรับประเภทที่ 7 ของเสียที่เป็นกรด โดยที่ G คือ Acid Waste สำหรับประเภทที่ 8 ของเสียอัลคาไลน์
โดย H หมายถึง Alkaline Waste สำหรับประเภทที่ 9 ผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียม โดยที่ I คือ Petroleum Product ส่วนของเสียประเภทที่ 10 พวกไฮโดรคาร์บอนมีเฉพาะ CHO เท่านั้น โดยที่ J คือ CHO containing และสำหรับประเภทที่ 11 พวกไฮโดรคาร์บอนมีเฉพาะ NPS เท่านั้น โดยที่ K คือ NPS containing และสุดท้ายประเภทที่ 12 Halogenated โดยที่ตัว L คือ Halogenated นั่นเองค่ะ ถัดไป อุปกรณ์จำเป็นเพื่อให้เกิดความปลอดภัยในห้องปฏิบัติการ ถัดไป อุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคลในห้องปฏิบัติการ หรือเรียกว่า Personal Protective Equipment ตัวย่อคือคำว่า PPE เช่น เสื้อกาวน์ แว่นตา อุปกรณ์ช่วยหายใจ และหน้ากากป้องกันไอระเหย ถุงมือและรองเท้าเป็นต้น การใส่ PPE ไม่ใช่แค่ข้อบังคับ แต่เป็นเกราะป้องกันตัวเองจากอันตรายที่อาจเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อค่ะ ถัดไป ข้อควรปฏิบัติเมื่อเกิดการหกรั่วไหลของสารเคมีภายในห้องปฏิบัติการ ใส่อุปกรณ์ป้องกัน 1. แว่นตาป้องกันสารเคมี 2. เสื้อกาวน์หรือผ้ายางกันเปื้อน 3. ถุงมือชนิดทนสารเคมี 4. รองเท้าควรเป็นรองเท้าชนิดหุ้มส้น ไม่ควรใส่รองเท้าแตะ 5. อุปกรณ์ช่วยหายใจ กรณีที่สารเคมีที่หกราดก่อให้เกิดก๊าซพิษ และ 6 อุปกรณ์ทำความสะอาด เช่น ไม้ถูพื้น ฟองน้ำ กระป๋องน้ำ ถัดไปสารเคมีที่นิยมใช้ทำความสะอาด 1. แคลเซียมเบนโตไนต์ใช้ได้กับสารเคมีส่วนใหญ่ยกเว้นไฮโดรฟลูออริกแอซิด 2. โซเดียมไบซัลเฟต โมโนโซเดียมฟอสเฟต ใช้กับสารเคมีที่เป็นด่าง 3. โซเดียมไบคาร์บอเนต โซเดียมคาร์บอเนต แคลเซียมคาร์บอเนต ใช้กับสารเคมีที่เป็นกรด 4. ถ่านกัมมันต์ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า activated carbon สามารถใช้กับสารเคมีในกลุ่มที่เป็นตัวทำละลาย และ 5. โซเดียมไทโอซัลเฟต ใช้กับสารเคมีกลุ่มไซยาไนด์ ถัดไปเอกสารอ้างอิง ถัดไปในสไลด์นี้เป็นแบบทดสอบก่อนเรียน และหลังเรียนข้อ 1-5 นักศึกษาจะได้ทบทวนความรู้เรื่องสารเคมี สารพิษ การจัดเก็บอย่างปลอดภัย การอ่าน MSDS และการแยกประเภทของเสีย ช่วยให้มั่นใจว่าสามารถนำความรู้ไปใช้งานได้จริงค่ะ ถัดไปแบบทดสอบก่อนเรียน และหลังเรียนข้อ 6-10 ต่อนะคะ ซึ่งเป็นคำถามต่อเนื่อง เพื่อให้ประเมินทักษะด้านความปลอดภัยของห้องปฏิบัติการ โดยเฉพาะการอ่านสัญลักษณ์เตือน การจัดการเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน และการเลือกใช้สารเคมีอย่างถูกต้องค่ะ ถัดไป เราจะสรุปภาพรวมของแนวทางการจัดการสารเคมีทั้งหมดที่ได้เรียนไปก่อนหน้านี้นะคะ จุดสำคัญคือการรู้จักประเภทของสารเคมี ความอันตราย และมาตรการป้องกันที่ต้องใช้
การทำงานในห้องปฏิบัติการจะปลอดภัย ก็ต่อเมื่อทุกคนปฏิบัติตามขั้นตอนอย่างถูกต้องสม่ำเสมอค่ะ สุดท้ายนี้เราได้ทำการศึกษาไปทั้งหมดนั้นเกี่ยวกับพื้นฐานสำคัญของการทำงานกับสารเคมีในห้องปฏิบัติการ ไม่ว่าจะเป็นการรู้ประเภทของสารเคมี ระดับความอันตราย การอ่าน MSDS การจัดเก็บที่ถูกต้อง การแยกของเสีย ไปจนถึงการใช้อุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคล ความรู้เหล่านี้อาจดูเหมือนรายละเอียดเยอะ แต่ทุกเรื่องล้วนมีผลต่อความปลอดภัยของเราจริง ๆ ค่ะ สิ่งที่อยากให้นักศึกษาจำให้ขึ้นใจคือ สารเคมีไม่อันตราย หากเราจัดการมันอย่างถูกวิธี และอันตรายจะเกิดขึ้นทันทีเมื่อเราประมาทแม้แต่เล็กน้อย ดังนั้น ขอให้ทุกคนปฏิบัติตามระเบียบและขั้นตอนการใช้ห้องปฏิบัติการอย่างปลอดภัยและเคร่งครัดเสมอ โดยควรตรวจสอบอุปกรณ์ก่อนใช้ และให้อ่านฉลากทุกครั้ง และอย่าลังเลที่จะถามเมื่อไม่แน่ใจ เพราะความปลอดภัยในห้องปฏิบัติการ เป็นความรับผิดชอบร่วมกันของทุกคนค่ะ ขอบคุณนักศึกษาทุกคนที่ตั้งใจเรียน แล้วพบกันในบทถัดไปนะคะ